สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับ และเกมนี้จะมาสอนวิธีการฟาร์มเพชรแบบตึงๆก็แล้วกันทุกคน <laughs> มีคอมเมนต์น้องเข้ามานะครับว่าช่วยสอนวิธีการฟาร์มเพชรหน่อยเพราะว่าตอนนี้เพชรคูณ 2 ด้วยถูกต้องไหมทุกคนก็อยากจะฟาร์มเพชรกัน สอนแบบไม่มีคลาสด้วยทุกคน ซึ่งวิธีการฟาร์มเพชรแบบไม่มีคลาสเนี่ยพี่ก็ได้ทำคลิปลงในช่องไปแล้วนะ แต่ว่าน้องเขาน่าจะไม่เห็น เดี๋ยวทำลงให้ดูใหม่เลยละกัน แล้วก็คลิปนี้เกมนี้นะครับ จะไม่ตัด เราจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูแบบเต็มสูบไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าพี่เดินเกมยังไงนะครับ อ่ะ ไปลุยทุกคน เดี๋ยวเอาคลาสออกก่อนแล้วกัน ก็ เอาออก ตอนนี้ก็ไม่มีคลาสแล้วทุกคน ฟาร์มเพชรแบบ no class ไปลุยทุกคน เมื่อเราทำการเข้าเกมมานะฮะ แน่นอนอยู่แล้ว ไล่ตัดไม้ก่อนจังหวะนี้ ตัดไป ตัดให้เร็วที่สุดทุกคนตัดไปตัดไปตัดยังไงก็ได้นะครับ มันน่าจะเร็วสุดแค่นี้แหละ เพราะว่าขวานธรรมดาเนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มัน ต้องใช้ 12 damage ใช่ไหมต้องฟัน 12 ครั้งอ่ะ 12 ครั้งหรือ 11 ครั้งนี่แหละในการตัดนะฮะ ตอนนี้ NPC แลกมาแล้วทุกคนก็เอาขากระต่ายมานะครับแลกเป็นถุงแล้วกัน ตอนนี้ถุงเราก็เก็บได้15ชิ้นแล้วคนดูโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กองไฟกันเลยนะครับใส่ถ่านเข้าไปก่อนแล้วก็หยิบไม้พวกนี้ทุกคนใส่เข้าไปตามลำดับนะครับเอาให้กองไฟของเราเนี่ย เลเวล4โอเคไหมเอาให้ได้เลเวล4นะครับอ่ะตอนนี้เลเวล2แล้ว เลเวล3แล้วทุกคน โอเคเลเวล4แล้วครับแล้วก็เอาไม้อีก3ชิ้นเนี่ยไปใส่ในนี้เลยนะครับเครื่องบดเพื่อที่จะสร้างแผนที่ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็วิ่งฟาร์มได้แล้วทุกคน วิ่งฟาร์มตาม map เลยฮะ แล้วมาวิ่งฟาร์มตอนมืดด้วยเดี๋ยวรู้สึกว่าโดนกวางไล่หลังอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยไม่มีนั่นไงนั่นไงแม่งมาจริงๆทุกคนแล้วเราเก็บกระสุนไม่ได้เดี๋ยว จูก่อนจูอุ้ยหมาโอ้โหไอโบตาแดงไล่ด้วยนะครับเดี๋ยวอุ้ยไอโบอุ้ยขอโทษไอโบใจเย็นโบ โอ้ติดโอ้โหกับตุย โอ้โหโดนกวางตบไปดอกหนึ่งนะฮะดีไม่ตุยโอ้โห <laughs> วิ่งหนีพี่โบแม่งเยอะจัด เฮ้ยนั่นไงทุกคนเราเจอ dungeon แล้วเราต้องวิ่งไปเปิด dungeon ก่อนนะเดี๋ยวหา dungeon ไม่เจอ ต้องเดินไปหน้า dungeon นะครับ สัญลักษณ์รูปเพชรบนแผนที่มันจะได้ขึ้นเหลืออีก4นาที แสดงว่าตั้งแต่เราเริ่มเข้าเกมมาเนี่ยมันก็จะนับเวลา20นาทีนะครับในการเปิดดัน เดี๋ยวกลับฐานก่อนคนดู และตอนนี้นะครับรู้สึกว่า dungeon เนี่ยเหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะเปิดแล้วนะสำหรับ dungeon level 1แต่ว่าเรายังไม่มีปืนไรเฟิลเว้ยทุกคนแต่ว่าเรามีปืนตัวนี้แล้วนะครับไอ้ปืนลูกโม่หาไรเฟิลหาไรเฟิล สิ่งที่ขาดไปคือไรเฟิลเราจะได้เคลียร์ดันง่ายๆหน่อยโอ้โห ไฟฉายอันใหญ่ อยากได้ไรเฟิลพี่ชายไอ้โบก็เต็มบ้านเลยจังหวะนี้ ต้องเข้าไปลึกกว่านี้สินะ วิ่งต่อไปพี่ชาย เฮ้ยในถังขยะมีปะโอ้โหเป็นลูกกระสุน bandage ฮะเก็บมา ล้อรถ เก็บ เราขาดไรเฟิลเว้ยดูถ้าเราได้เฟิลนะถ้าเราได้ <laughs> ลิ้นพันถ้าเราได้ไรเฟิลนะ เราบูได้แล้วนะ bandage เดี๋ยวนะมีปะ ตรงนี้โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคสวยพี่ชาย กระสุนไปทุกคนเราไป เปิด dungeon ลุย dungeon กันดีกว่าครับ โอเค เรามาถึงหน้า dungeon แล้วคนดูสิ่งที่เราเตรียมเข้ามานะครับ ก็จะมีตัวปืนไรเฟิลแล้วก็ปืนลูกโม่ แล้วก็มี spear ด้วยอันนี้นะฮะ อ่ะ ก็เคลียร์ wave แรกไปก่อน wave แรกมันเคลียร์ง่ายมากทุกคนก็ประมาณนี้ ล่อมันออกมานะครับ เอามันออกมาจากการข้างนอก เราจะได้ไม่โดน wave 2โจมตีอัตโนมัตินะครับ อ่ะ อันนี้ก็ค่อยๆยิงไปทุกคน นี่ฮะ ไรเฟิล1นัด ลูกโม่1นัด ตุยครับ ประมาณนี้เลย ฟาร์มแบบชิวๆไม่มีคาร์ด นี่ฮะมันต้องอดทนนิดนึงอ่ะช่วงแรกๆอ่ะเพราะว่าผู้เล่นใหม่นะครับมันต้องทำใจ มันยังไม่มีคาร์ดไงทุกคนอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันครับ นี่ฮะชั้น2ก็สูตรเดิมทุกคน ไรเฟิล1นัดลูกโม่1นัดนะฮะนี่ประมาณนี้เห็นปะ มันก็เป็นจังหวะที่เราฟาร์มในช่วงแรกๆแหละมีอะไรก็เก็บมาให้หมดนะครับเจอลูกกระสุนอะไรเก็บมาให้หมดเลยทุกคนเราต้องใช้ นี่ฮะ แต่ถ้าเล่นในมือถือมันก็จะยากนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็มีสูตรใช้ปืนไรเฟิล2กระบอกแหละแต่ว่า เราขี้เกียจหาหนังหมาไงขี้เกียจหาหนังหมานะมันต้องหาหนังหมาธรรมดาแล้วก็หนังหมาตาแดงนะครับ อ่ะชั้น3เปิดแล้วทุกคนง่ายปะง่ายนะก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่ามันจะเหนื่อยนิดนึง น้องๆก็ต้องอดทนเอานะครับ <laughs> เพราะว่าเรามันไม่มีคาร์ดไง นี่ปั๊บ ปั๊บ ช่วงแรกๆพี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับมาฟาร์มแบบนี้แหละ เก็บเพชรไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อคลาสไซบอร์กเอา ก็ระวังหน่อย wave 3เล่นใจเย็นๆทุกคน นี่ไงใจเย็นใจเย็น อ่ะประมาณนี้ หันดีๆหันดีๆ โบ๊ะเข้าไปโบ๊ะเข้าไป นี่ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม เห็นไหมมันจะใช้ไรเฟิล1ลูกโม่1นะครับแล้วก็วิ่งหนีหน่อยเช็คว่ามันจะมี wave เกิดอีกหรือเปล่านะเพื่อความปลอดภัย ง่ายปะ แค่นี้เองเห็นไหมประตูเปิดแล้วไปเปิดกล่องเพชรทุกคนรับเพชรแบบชิวๆนะครับ10 เม็ด เพราะว่าเพชรมันคูณ2อยู่ใช่ไหมล่ะ กล่องแดงได้แล้ววะดูดิ กล่องแดงได้อะไรคิดว่า โอ้โหเกลือจัดได้โล่นะฮะเปิดกล่องเอาโล่ <sighs> นี่ฮะกล่องเพชรสวยงามตามท้องเรื่องอ่ะทุกคนประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวิธีการฟาร์มเพชรนะครับใช้เวลาไปประมาณ25นาทีก็คือพอเราเข้าเกมไปเนี่ยเรามีเวลา20นาทีในการฟาร์มหาปืนไรเฟิลหาปืนลูกโม่หรือไม่ก็หาตัวหอกหลังจากนั้นผ่านไป20นาที dungeon เนี่ยมันจะเปิดเราก็สามารถไปเคลียร์ dungeon ได้ง่ายๆเพราะว่า dungeon รอบแรกเนี่ยมันเป็น dungeon level 1หลังจากที่เราเคลียร์ dungeon level 1เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆชั่งน้ำหนักเอานะครับระหว่างเราจะเล่นต่อเพื่อที่จะรอไปอีก20นาทีแล้วก็จะไปเคลียร์ dungeon level 2แต่ว่า dungeon level 2เนี่ยมันจะเคลียร์ยากกว่าเลเวล1อยู่แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยชั่งน้ำหนักเอาว่าเฮ้ยเราควรที่จะออกเข้าเกมใหม่เล่นใหม่แล้วก็วิ่งหา dungeon แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ออกแบบนี้วน loop ดีหรือเปล่าหรือว่าจะรอเป็น dungeon level 2เลเวล3แล้วก็เลเวล4เราค่อยออกนะครับแต่ที่เพื่อนๆบางคนเขาทำกันเนี่ยส่วนมากเขาจะทำด้วยการออกเข้าใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นเวลา20นาทีเหมือนกันใช่ไหมเราเคลียร์เลเวล1เสร็จปุ๊บเราต้องรอ dungeon รี20นาทีกับการที่เราออกแล้วก็เข้าใหม่แล้วก็เล่นใหม่หมดเพื่อที่จะวิ่งหา dungeon มันก็มีเวลาให้เราเนี่ย20นาทีเหมือนกันแล้วก็เคลียร์ dungeon level 1พี่ก็มองว่า ออกเข้าใหม่น่าจะดีที่สุดนะสำหรับคนที่ไม่มีคลาสไซบอร์กส่วนคนที่มีคลาสไซบอร์กนะครับก็อยู่กันแบบยาวๆไปเลยทุกคน The best อยู่แล้วนะครับจังหวะนี้อ่ะคลิปนี้ทุกคนถ้ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยละกันแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้คลาสไซบอร์กใช่ไหมเอาอย่างนี้ละกันคลิปนี้พี่บอกเลยว่าถ้าครบ300ไลค์พี่แจกคลาสไซบอร์ก1รางวัลโอเคไหมทุกคนเพราะฉะนั้น รับชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับว่าอยากได้คลาสไซบอร์กตามด้วยชื่อหลังแอดทุกคนอันนี้แจกจริงไม่ติงนังนะครับแล้วก็พยายามเข้ามาดูคลิปพี่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพี่ตอบคอมเมนต์ไปแล้วอ่ะแสดงว่าน้องคนนั้นอ่ะได้คลาสไซบอร์กนะไม่ใช่ว่าคอมเมนต์มาแล้วแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไปเลยนะทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์แล้วได้รับรางวัลแต่ว่าไม่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของตัวเองเลยนะสำหรับตัวพี่นะครับไม่ได้ปล่อยเซิงสำหรับคอมเมนต์ที่น้องๆคอมเมนต์เข้ามานะเพราะฉะนั้นพยายามเข้ามาตรวจเช็คคอมเมนต์ตัวเองด้วยว่าได้รับรางวัลหรือเปล่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ